สวัสดีครับ ผมโชคชวนชมสารดี ในช่วงโชคชวนชมโชว์วันนี้ ผมมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับทุเรียน ซึ่งหลายคนนะครับ ประสบปัญหาซื้อทุเรียนนะครับที่ผิดรูปนะครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับ ไม่สวยนะครับ มีภูที่เป็นไม่สวยเลยนะครับ ก็จะต้องมาปอกกินเนี่ยนะฮะ จะมีวิธีปอกแบบไหนให้ดูแล้วปอกง่าย แล้วปอกอย่างไร เดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูวิธีการปอกของผม ซึ่งเป็นวิธีที่ง่าย แล้วทุกคนก็สามารถนำเอาไปทำกันดูนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูวิธีการปอกทุเรียนลูกนี้กันเลยนะครับ ยังไม่ถือว่าผ่านนะครับ ยังไม่โอเคนะครับ ลูกยังแน่นๆอยู่นี่ อันนี้เรามองดูแล้วนะครับ ยังถือว่ายังใช้ใช้ไม่ค่อยได้นะครับ ต้องให้หลวมๆกว่านี้นะครับ วิธีดูทุเรียนครับ และถ้าเราต้องการจะให้ชัวร์เราก็ใช้มีดนะครับ เจาะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ในภูที่เห็นสักหน่อยนะฮะ เพื่อที่จะดูเนื้อข้างในว่าทุเรียนนั้นสุกกำลังกิน เป็นที่พอใจของเราหรือยัง แต่ถ้ายังไม่ได้ที่นะครับ ก็แนะนำให้เราเก็บเอาไว้สักหนึ่งหรือสองคืนนะครับ นี่ผมเองก็ไปได้ทุเรียนข้างทางมานะครับ ก็จึงอยากจะมาแนะนำนะครับ แล้วก็บอกกับเพื่อนๆถึงเรื่องของว่าสิ่งที่เราจะปอกทุเรียนลักษณะเช่นนี้นี่จะปอกอย่างไรนะครับ ออกมาให้ดูสวยนะครับ แต่สำหรับลูกนี้วันนี้เราคงยังปอกไม่ได้นะครับ เพราะจากการที่ผมเนี่ยได้เคาะดูนะครับ ยังไม่หลวมนะครับ ลูกยังไม่หลวมนะฮะ แล้วก็ยังคงใช้ไม่ได้นะฮะ ลักษณะนี้เสียงอย่างนี้นะฮะนะครับ ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับ ตอนเช้าๆ หรืออาจจะเป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ถ้าหากว่าทุเรียนนั้นสุกได้ที่สามารถที่จะปอกให้ชมได้ ผมจะกลับมาปอกให้เพื่อนๆได้ดูกันพร้อมๆกันเลย แต่สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปจัดการบ่มทุเรียนลูกนี้นะครับ วิธีที่ผมจะใช้ในการที่จะบ่มทุเรียนของผมนั้น ก็มีอยู่แบบ สองวิธีนะครับ ก็คือด้วยการที่เราเอาใส่ไว้ในกล่องกล่องกระดาษนะครับ ทิ้งไว้นะฮะปิดฝาให้สนิทนะครับ แล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยเราก็มาเปิดดู กับอีกวิธีหนึ่งผมจะใช้ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ หรือเครื่องดื่มชูกำลังอะไรก็ได้นะครับ เหยาะไปที่ ตรงขั้วของ ทุเรียนนะฮะ แล้วทิ้งไว้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเอาทุเรียนนะครับ ไปบ่มด้วยวิธีของผมนะฮะ แล้วเดี๋ยววันรุ่งขึ้นเรามาดูกันนะครับว่าทุเรียนลูกนี้ สามารถที่จะปอกรับประทานกันได้หรือยัง นะครับณตอนนี้ ดูแล้ว นะครับยังไม่ โอเคนะครับเลยยังไม่ทำการปอกให้ชมกันนะครับ นี่เลยครับ กล่องลังกระดาษนะครับ ใส่ไว้อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ปิดฝา เดี๋ยวพรุ่งนี้ เรามาดูกันครับลืมนะครับ หากชื่นชอบ ก็กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ ในการชมคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อน ไปแล้วครับ